มาคุณผู้ชมคลิปนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่เราจะมาตามหาเชฟทีวีแมนหรือพิซซ่านั่นเอง ขอบอกเลยนะครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมมีสองก๊อตเมื่อไหร่คิดอะไรไม่ออกแลกเชฟไปก่อนเลย ปัจจุบันนะครับราคาเชฟก็มีการขยับขึ้นไปอีกแล้วนะตอนนี้อยู่ที่ประมาณสองก๊อตครึ่ง แต่ถ้าเห็นแลกกันในตลาดเอาสามก๊อตนะครับ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีใครแลกสองก๊อตแบบเพียวๆแล้วนะมันไม่ค่อยได้คุณผู้ชม คลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมปล่อย hyper ไปนะครับทำให้ผมเหลือแค่หนึ่งก๊อตเท่านั้นผมก็ฟาร์มมาเรื่อยๆแล้วนะไม่ค่อยมีเวลาเล่นเท่าไหร่ตอนนี้มีอยู่สองก๊อตนะครับ แล้วตลาดค่อนข้างเดือดเลยเดี๋ยวลองเอาสองก๊อตไปจิ้มดูก่อนซิว่าขอแลกพิซซ่าได้ไหม ขอแลก ขอแลกได้ไหมครับพี่พิซซ่าผมอยากได้ อะไรวะ อ๋อมันบอกเอาตัวอะไรนะไอหมอนี่มันมีพิซซ่านะครับ อันนี้ผมก็จะยับยับหลอกไปก่อนนะเหมือนเราไม่รู้นะครับว่าเขามีอะไร นี่มันใส่พิซซ่ามาแล้วคุณผู้ชม อันนี้มันมีให้เลือกเลยนะครับตัวที่น่าแลกที่สุดก็เป็นเชฟทีวีนะคุ้มสุดเลยถ้าแลกได้สองก๊อต แต่อย่างที่บอกเลยนะ มันไม่ค่อยมีใครแลกสองก๊อตเพียวๆถึงแม้ว่าราคา wallet มันจะเท่ากันหรือเปล่าวะ อืม ไม่เท่านี่หว่าเพราะว่าก๊อตอะถ้าขายร้อนมันอยู่ที่แปดสิบวอลนะครับสองตัวมันก็หนึ่งร้อยหกสิบวอลแต่เชฟมันดันได้สองร้อยห้าสิบนะตัวหนึ่ง แล้วแต่ราคาที่ตกลงอะนะครับเห็นไหม หมอนี่ก็บอกว่าถ้าจะเอาเชฟก็ต้องบวกอะนะ ผมไม่มีอะไรบวกให้เขาแล้วผมแทบจะหมดตัวอยู่แล้วคุณผู้ชมตอนนี้ไม่เหลืออะไรเลยนะครับก็ไม่สามารถที่จะใส่อะไรได้ เอาแจมได้ไหมล่ะ หืม เอาเพชรได้เปล่า มีเท่าไหร่อ่ะ อ๋อเห็นไหมมันจะเอาทีวีน้ำแข็งสองตัวนะครับ ทีวีน้ำแข็งสองตัวก็ตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เพชรนะคุณผู้ชม สรุปแล้วถ้า เรานับราคา godly ด้วยนะครับ godly ตอนนี้ปั่นไปได้ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เลยสองตัวราคาก็แรงอยู่นะครับก็ประมาณ สามพันห้าร้อย เพชร อืม ก็ประมาณ สี่พัน กว่าเพชรนั่นแหละเชฟจะอยู่ราคา สี่พัน กว่าเพชรนะครับแต่สองก๊อตเนี่ยจะอยู่แค่ สามพัน กว่าเพชร แลกไม่ได้นะ เขาก็ไม่เอานะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวมาดูดีลนี้กันนะครับว่าเราจะสามารถแลกอุ้ยมันลายเซ็นเลยนี่หว่า ผมมีอยู่สองก๊อตอ่ะได้ไหมเราก็ตีมึนไปเลยนะ นี่ตีมึนแบบนี้เลยนะครับ ใส่ไปเลยสองก๊อตเผื่อมันกด ต้องบวกอะไรเพิ่มไหมครับพี่ ส่วนใหญ่พวกที่มีลายเซ็นเนี่ย จะแลก Engineer เลยนะคุณผู้ชมถ้าไม่แลก N ก็จะแลก สามสี่ก๊อตอะนะครับเท่าที่ผมเคยเห็นมา เขาไม่ค่อยเอานะครับสองก๊อตอะมันไม่คุ้ม ผู้แดงสองตัวยังแลกยากเลยนะคุณผู้ชมสำหรับเชฟทีวี แต่ไม่เป็นไรนะเราก็จะพยายามหาดีลไปเรื่อยๆมันต้องมีสักคนแหละที่ยอมแลกกับเรานะครับ แบบปกติไม่มีเหรอ อันนี้ก็ยับยับไปก่อนนะ คือผมจะเอาลายเซ็นมันอยู่แล้วนะ <laughs> คงไม่เอาหรอกนะครับ แบบปกติถ้ามันกด อันนี้เราก็ถามไปนะ เผื่อเขาสนใจ ถ้าผมจะเพิ่มลายเซ็นนะครับ ผมก็จะใส่ทองใหม่ไปแล้วกัน เฮ้ย มันมีทองใหม่แล้ววะ ทองใหม่เขาไม่เอาแน่เลยนะ ผมก็บอกว่าเอาสองร้อยเพชรได้ไหม นั่นปิดเลย ยังไม่ทันคุยเลยนะครับ มันก็จะหาแลกยากนิดนึงนะคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูดีลนี้กันนะครับ ว่าจะโอเคเปล่า เป็นยังไงบ้าง สองก๊อตสนใจหรือเปล่าล่ะฮะ นิ่งกริบคุณผู้ชม <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะนิ่งอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ต้องไปตกใจ เราก็ต่อรองไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชม เอาจนได้แหละ นั่นบอกให้ผมเพิ่มเฉยเลย เฮ้ย มันคนไทยหรือเปล่าวะ อังกฤษมาเหรอครับ ผมก็จะใช้ภาษาปากีสกลับเหมือนกันคุณผู้ชม เอ้ยเดี๋ยวมันพิมพ์ยังไงเนี่ยหืมบอกให้ผม add อ่ะ ผม add แล้ว อ่ะ เอาไปเลย ใส่กีเลเซอร์ให้เลยเนี่ย กด เอาเปล่า เฮ้ย มันตกลงว่ะ เฮ้ย เฮ้ย มันเอาจริงคุณผู้ชม เรียบร้อยนะครับ เฮ้ย เอาเฉยเลยวะ ได้มาแล้วนะ เชฟทีวีนะครับ ก็เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่าผมนับเป็นราคาเพชรนะครับ เกือบๆนะ สองก๊อตเนี่ย ผมจะดันได้อยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย กีเลเซอร์อีก ถ้าปล่อยกีเลเซอร์ตัวละห้าร้อยมันก็ สี่พัน นะครับ ได้กำไรนิดนึงคุณผู้ชม ได้กำไรประมาณ ห้าร้อย เพชร แต่ว่าเรื่องความ rare เนี่ย เราก็ win อยู่แล้วนะครับ คุณผู้ชมว่าไง คลิปนี้ win ไหมครับ ถ้าเกิดว่า win ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเสมอหรือว่าผมแพ้ก็คอมเมนต์บอกแล้วกัน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะครับ คลิปนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย